ดมสภาพ
ดูหน้าดิพี่ลำยอง
เดี๋ยวอย่ายัดเยียดดิคนออกบอกเขาไม่ชอบไม่ชอบไงป้าออกไปอย่ามาบีบแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ชอบ
กลัว
บอก เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี มึงซื้อตัวบ้าอะไรมาวะ เฮ้ยยองว่าไก่นี่มันไม่ปลอดภัยกับยองแล้วเฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเจ็บอะไรร้องทำไมเนี่ย เฮ้ย ไปห่างๆเลยวะไม่ไม่เอาดีกว่าเว้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยไงไก่นี่เลยซื้อมาทำไมวะ บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่อยากเล่นมันก็ยัดเยียดจะให้กูเล่นนั่นแหละเอาไปไปห่าง เฮ้ยพี่คุณคะพี่คุณคะมาแล้วเหรอคะ
เอ้ยน้องยอง พี่ว่าน้องมีสัมภเวสีอยู่ข้างหลังนะพี่ไม่ยุ่งดีกว่า
สัมภเวสีเฮ้ย ใครเอาอะไรมาวางอยู่วะบอกไม่ชอบไม่ชอบพี่คุณกลับมาก่อน อยากให้เล่นนะใช่ไหมอยากให้เล่นสมัยการการที่แม่งตายไปเลยบอกแล้วว่าจะกินไก่ เค เอฟ ซี ซื้อบ้าอะไรมาไก่บ้าอะไรไม่เห็นจะน่ารักอุบาทนี่ไงเล่นนะใช่ไหมฟาดฟาดแม่งตายตายวันนี้แหละจะได้เลิกเอามาใส่กูสักทีกูบอกไม่ชอบไม่ชอบ นี่ไงสะบัดตายไหมวะมันต้องตายนะวันเนี้ยมันตายแน่ลากเข้าไป เฮ้ยมันไส้มันเขี้ยว บอกไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นไม่ชอบมันซื้อมาทำไมเนี่ย ตายไหมตายไหมโดนขยับไปตายสะบัดนี่ไงเฮ้ยพลาสติกยี่ห้ออะไรวะเดียวยิบไปไง มันไส้ บอกว่าไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นเนี่ยบังคับให้เล่นนั่นแหละตายซะตาย เฮ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ขาดลากลากมันไปกับพื้นให้มันขาดให้มันตายที่มันรำคาญ
ลำยอง เค เอฟ ซี กินเปล่า
จริงไหมเนี่ย เฮ้ยไหนอะไหนอะ เค เอฟ ซี น่ะถูยองสาวไก่โอ๊กไปล้างน้ำมาเนี่ยเห็นไหมยองกับโอ๊กเพื่อนกันเอา เค เอฟ ซี มาเร็วเฮ้ยหิว